คลัสเตอร์แรกที่บอกว่าฉีดแล้วตายร่างกายไม่เหมือนเดิมเนี่ยคือเป็นอะไรที่คนกังวลที่สุดแล้วกันนะเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด-19 เพราะมันเป็นวัคซีนใหม่นะพอมีข่าวปลอมมาอะไรเนี่ยคนก็เริ่มกังวลแล้วแล้วมันจริงหรือเปล่าฉีดแล้วตายเยอะขึ้นร่างกายผิดปกติฉีดไปแล้ว มันไม่แข็งแรงเหมือนเดิมจริงหรือเปล่าไปดูทีละเรื่องเลยแล้วกันนะประเด็นแรกที่เขาบอกว่าเนี่ยมีคนตายจากการฉีดวัคซีนโควิด-19 กว่า10ล้านคนนะครับ
ครับ
นี่ก็มันก็ประมาณคนที่ตายจากโควิดเลยแล้วจะฉีดไปทำไมเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าข่าวอันเนี้ย
อืม
ที่สำคัญคือต้องดูด้วยว่าใครเป็นคนเผยแพร่ซึ่งบอกข่าวตัวเนี้ยคนเผยแพร่ไม่ใช่คนธรรมดาครับเขาคือสตีฟเคิร์สนะฮะเป็นนักธุรกิจชาวอเมริกันแล้วก็เป็นคน
ครับ เขาเป็นใคร
นักประดิษฐ์ด้วยนะฮะอย่างเมาส์ที่เราใช้เนี่ย optical mouse เนี่ยที่ข้างล่างเป็นแสงเนี่ยไม่ต้องใช้ลูกกลิ้งแล้วเนี่ยเขาเป็นคนคิดขึ้นมานะครับแต่ก็ต้องบอกว่าคนเราก็ไม่ได้เก่งหมดแล้วคนเก่งก็ไม่จำเป็นว่าต้องพูดจริงทุกเรื่องนะอย่างเรื่องเนี้ยนะเขาบอกว่านิวซีแลนด์เนี่ย
โอ้
นะหลังจากมีการให้มีการฉีดวัคซีนโควิด-19 เนี่ย มีอัตราการเสียชีวิตเนี่ย1รายต่อ 1,000 โดสเขาก็เลยเอาประชากรโลกไปเทียบนะก็แปลว่าประชากรโลกเนี่ยเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนโควิด-19 ไป13ล้านรายแล้วนะฮะก็เกิน10 ล้านรายนั่นแหละซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้
ครับ อืม
เป็นการเอาเคสตัวอย่างของประเทศที่เขามีการ ล็อกดาวน์อย่างเข้มงวดเลยเหตุผลที่
อืม
เขามีอัตราการตายเยอะขึ้นนะเพราะว่าเขาเลิกล็อกดาวน์นั่นเอง แล้วบังเอิญตอนที่เลิกล็อกดาวน์เนี่ยมันมีไวรัสสายพันธุ์ใหม่มาพอดีเนี่ยเรียกว่าบังเอิญจริงๆก็คือโอไมครอนนั่นเองนะ
อืม
คือก่อนหน้านั้นนิวซีแลนด์เนี่ยคนติดเชื้อโควิดน้อยมากเพราะเขาล็อกดาวน์แบบจริงจังจริงๆเข้มงวดมากๆแล้วตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่ามันอาจจะซาแล้วนะล็อกดาวน์กันเข้มงวดนานแล้ว
ครับ
ยกเลิกดีกว่าปรากฏว่ามีโอไมครอนมาพอเลิกล็อกดาวน์ปุ๊บเนี่ยคนติดเชื้อเลยเยอะนั่นเองนะไม่ได้เกี่ยวว่าการฉีดวัคซีนนะทำให้มีการเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนมากขึ้นแต่อย่างใดนะครับ
อืม ครับผม
ต่อมาไปที่สหรัฐอเมริกานะครับนี่คือฟลอริดานะรัฐที่โอ้โหเนี่ยเป็นฐานเสียงสำคัญเลยของ ริพับลิกันนะครับคนเห็นด้านหลังนี่คือรอนดีซันติสตอนที่มีการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแรกๆเนี่ยคือมีบทบาทมากในตอนหลังนี่หายไปเลยนะเป็นอีลอนมัสก์แทนแต่คนที่เป็นข่าวก็คือคนหน้านี้นะครับ
ครับ อืม
คนนี้คือดร.โจเซฟ
ครับ
ลาดาโปนะครับเขาดำรงตำแหน่ง Surgeon General ของรัฐฟลอริดาก็เป็นคนที่กำหนดนโยบายสาธารณสุขของรัฐนั่นเองนะเขาออกมาบอกเลยให้ยุติการฉีดวัคซีน mRNA ทุกชนิด ทันทีเลยนะครับเพราะเขาพบว่า
อืม
วัคซีน mRNA เนี่ยมันมี DNA ตกค้างนะฮะ อยู่แล้วจะไปทำการแทรกแซงรหัสพันธุกรรมของมนุษย์นั่นเองนะเลยบอกว่า FDA นะอย.ของสหรัฐเนี่ยยุติการฉีดวัคซีนโควิด-19 ทันทีนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวเนี้ยเขาเอาหลักฐานที่เอามาอ้างเนี่ย เป็นหลักฐานที่มีการไม่เข้าใจเขาเรียกว่าไม่เข้าใจการทำงานของวัคซีน mRNA เพราะ ความกังวลว่าการฉีดวัคซีนแล้วจะไปเรียกว่าเปลี่ยนแปลงแทรกแซงพันธุกรรมของมนุษย์เนี่ยเป็นความกังวลต่อวัคซีนอีกชนิดหนึ่งก็คือ DNA อันนี้มาให้เปรียบเทียบครับ อันซ้ายคือ แผนภูมิการทำงานของวัคซีน DNA อันขวาคือ mRNA ชื่อมันคล้ายๆกันนะ mRNA กับ DNA แต่ว่าวิธีการสร้างภูมิคุ้มกันของวัคซีน2ชนิดนี้ต่างกันอย่างชัดเจนนะ อย่าง DNA อันซ้ายเนี่ยเขาจะสร้างภูมิคุ้มกันได้ก็คือต้องเป็นการสร้างโปรตีน
อืม
ในนิวเคลียสของเซลล์
ครับ
ก่อนนะอันนี้จำเป็นเลยถ้าไม่เข้าไปนิวเคลียสก็ ไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้แต่ mRNA เนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องเข้าไปในนิวเคลียสนะ เข้าไปส่วนด้านนอกเนี่ยไซโตพลาซึมตรงนั้นถอดรหัสจาก mRNA เป็นโปรตีนได้แล้วนะครับสร้างโปรตีนหนา
อืม
มากระตุ้นภูมิคุ้มกันนั่นเองสองวัคซีนอันเนี้ย ทำงานต่างกันการที่
อืม
ส่วนประกอบวัคซีนจะไปเรียกว่าแทรกแซงรหัสพันธุกรรมได้ต้องเข้าไปในนิวเคลียสก่อนแต่ mRNA ไม่เข้าไงแต่ DNA เข้าเนี่ยคือตีความผิดนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งการฉีดวัคซีนโควิด-19 mRNA เนี่ยไม่เป็นอันตรายอย่างที่เขาอ้างแต่อย่างใดนะ ต่อมา
อืม
อันนี้พูดถึง โรคที่มากับวัคซีนที่เขาแชร์กันอันนี้อันบอกว่าวัคซีนโควิด-19
ครับ
ทำให้ป่วยเป็นโรคเรื้อนโหถ้าใครได้ยินสมัยก่อนนะโรคเรื้อนนี่โรคที่สังคมกลัวนะรังเกียจแล้วบอกฉีดวัคซีนโควิด-19 เป็นโรคเรื้อนเนี่ยนะก็คนก็กลัวแล้วเนี่ยเขาใช้คำนะพยายามจะเลี่ยงนะ
อืม
โรนาวีก็คือย่อมาจากโคโรนาวัคซีนนะพอกลัวจะถูกแบนก็เลยตั้งคำขึ้นมาใหม่เลยนี่ก็เป็นวิธีการเทคนิคอย่างหนึ่งนะในการทำให้ข่าวปลอมเนี่ยรอดจากการตรวจสอบนั่นเองแล้วมันจริงไหมเพราะเขาไปพบหลักฐานว่ามีผู้ป่วยโรคเรื้อนมากผิดปกติในรัฐฟลอริดาอีกแล้วนะรัฐนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะแต่มีข้อมูลแปลกๆนะครับแต่เขาบอกไม่พบปัจจัยเสี่ยงอื่นใดด้วยที่ทำให้คนป่วยเป็นโรคเรื้อนมากขึ้นนอกจากวัคซีน
อืม
นี่ก็ฟังแล้วดูน่าเชื่อถือนะแต่จริงแล้วไม่จริงนะครับ คนที่จะป่วยเป็นโรคเรื้อนได้เนี่ยต้องมีเชื้อแบคทีเรียที่เรียกว่า Mycobacterium leprae ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ทำให้เราป่วยเป็นโรคเรื้อนนั่นเองคือถ้าคุณไม่ได้มีแบคทีเรียตัวนี้อยู่ในร่างกายคุณฉีดวัคซีนอะไรคุณก็ไม่มีทางป่วยนะครับต้องมีเชื้อโรคแบคทีเรียตรงนี้ก่อนแต่ก็มีคำถามเหมือนกันว่าตกลงถ้าเรามีไอเชื้อตรงนี้อยู่ร่างกาย แล้วไปฉีดวัคซีนโควิด-19
อืม
มันจะไปกระตุ้นไหมนะทำให้มันเกิด
อืม
กำเริบขึ้นมาอันนี้ต้องบอกว่ามีการศึกษาอยู่เหมือนกันก็กังวลว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าแต่เขาไปตรวจสอบแล้วว่าการติดเชื้อไวรัสโควิด-19
ครับ อืม
เนี่ยก็กระตุ้นให้เกิดโรคเรื้อน ได้เช่นเดียวกันถ้าเรามีเชื้อแบคทีเรียนี้อยู่นะดังนั้นการฉีดวัคซีน19จึงมีประโยชน์มากกว่าความเสี่ยงนั่นเองในเคสนี้นะครับ
ได้เหมือน
แล้วปัจจุบันต้องบอกว่าโรคเรื้อนเนี่ย แม้ว่ามันจะสามารถติดต่อได้จากระบบหายใจเนี่ยแหละเราหายใจต่อกันก็ติดได้นะแต่ว่าการรักษาในปัจจุบันมันง่ายกว่าในอดีตนะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะสรุปก็คือเรื่องนี้ ไอ้เรื่องการกระตุ้นเนี่ยมันก็ยังอาจจะเป็นสิ่งที่ต้องวิจัยต่อไปแต่ยังไงติดเชื้อโควิด ก็เสี่ยงเหมือนกันถ้าคุณมีแบคทีเรียตัวนี้อยู่ดังนั้นการฉีดวัคซีนก็น่าจะปลอดภัยกว่านะถ้าเสี่ยงที่จะเป็นโรคเรื้อนนะอันนี้ก็คล้ายกันอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เขาบอกว่า วัคซีนโควิด-19 ทำให้เสี่ยงเป็นโรคงูสวัสด์อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ในบ้านเราก็คุยกันนะและเนี่ยสื่อใหญ่เอามาเล่นเลย
อืม
New York Post เนี่ย New York Post นี่ก็มีประวัตินะเผยแพร่ข่าวที่ทำให้คนตกใจกับวัคซีนบ่อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าการพาดหัวแบบนี้ทำให้คนเข้าใจผิดนะแล้วอ้างงานวิจัยด้วยซึ่งงานวิจัยนี้ต้องไปดูก่อนว่าเขาศึกษาอะไรนะเขาไปศึกษาการป่วยเป็นโรคงูสวัสด์ของผู้ป่วยโรครูมาติกจากภูมิคุ้มกันตนเองที่ไปฉีดวัคซีนโควิด-19
ครับ
นะ เพราะว่าการทดลองวัคซีนก่อนที่ออกมานะครับเขาไม่ได้ทดลองกับคนที่ป่วยเป็นโรครูมาติกไง
อืม
ก็เลยเขาต้องมีการศึกษาว่าเอ๊ะมันจะไป
ครับ
มีปัญหาอะไรไหมนะซึ่งในการวิจัยเนี่ยเขาพบว่าคนที่ป่วยเป็นโรครูมาติกเนี่ยพอฉีดวัคซีนโควิด -19 มีอาการป่วยเป็นโรคงูสวัดมากกว่าคนไม่ฉีดแต่ว่าข่าวเนี่ยไปตีพิมพ์อย่างเงี้ยมันเข้าใจว่าคนทั่วไปเป็นนะไม่ใช่นะครับงานวิจัยเนี่ยเขาเฉพาะผู้ป่วยรูมาติกเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ป่วยโรคนี้
อืม
อันนี้ไม่เกี่ยวกับงานวิจัยนะครับซึ่งก็คล้ายๆกับโรคเรื้อนนะครับคุณจะเป็นโรคงูสวัดได้ ในร่างกายคุณต้องมีไวรัสตัวนี้ก่อน
อืม อืม
Varicella zoster นะครับคุณได้มายังไงได้มาตอนที่คุณเป็นโรคอีสุกอีใสนะครับ
ครับ อืม
สมมุติตอนเด็กๆคุณเป็นอีสุกอีใสเนี่ยแม้ว่าคุณจะหายแล้วแต่ไวรัสตัวนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับมันยังซ่อนอยู่ในร่างกายเราเนี่ยรอวันที่ภูมิตกเนี่ยมันจะกลับมากำเริบซึ่งก็มีการตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่า โอเคถ้าคุณไม่มีไวรัสตัวนี้ร่างกายคุณไม่มีทางเป็นงูสวัสด์หรอกต่อให้คุณฉีดวัคซีนแต่ถ้าคุณมีอยู่แล้วล่ะเป็นอีสุกอีใสตอนเด็ก ไปฉีดวัคซีนโควิด-19 จะเป็นงูสวัสด์ไหมนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่คนศึกษากันอยู่แต่ก็อย่างที่บอก ถ้าคุณติดโควิดแล้วคุณมีไวรัสตัวนี้อยู่คุณก็เสี่ยงเป็นงูสวัสด์มากกว่าฉีดวัคซีนอีกนะดังนั้นการฉีดวัคซีนโควิด-19
ครับ
ป้องกันการติดโควิดก็เป็นการป้องกันโรคงูสวัสด์ได้อีกทางหนึ่งเหมือนกันนะและนอกจากนี้ถ้าคุณกังวลเรื่องนี้มากนะครับเรื่องการเป็นงูสวัสด์ทุกวันนี้ก็มีวัคซีนให้ฉีดนะ
อืม อืม
ทั้งวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใสหรือวัคซีนโรคงูสวัสด์ก็มีให้ป้องกันทั้งคู่ถ้าผู้สูงอายุมีความเสี่ยงปัจจัยเสี่ยงก็สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคงูสวัสด์ได้เลยนะครับนี่คือ
ครับ ครับ
ประเด็นแรกนะครับที่ว่าโอ้ฉีดแล้วตายร่างกายไม่ปกติก็จากการเอาข้อมูลที่ไม่รอบด้านมาทำให้คนเกิดความกังวลนั่นเองนะครับ
อา ใช่ ใช่แล้วบางทีมันอาจจะเป็นข้อมูลที่เข้าถึงหรือเข้าใจได้ยากสำหรับ คนทั่วไปที่อาจจะไม่ได้เรียนมาลึกๆเนาะแบบอย่างเช่นบอกว่ามาพูดว่าไอ้วัคซีน mRNA เนี่ยมันแทรกแซงพันธุกรรมเออมันมี NA เหมือนกันเราก็คงคิดว่ามันคงใช่ใช่ไหมครับใครจะไป เข้าใจลึกๆอืม
มันใกล้เคียงกันหรือเปล่ามันพวกเดียวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็มีความเป็นไปได้
แล้วคน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เป็นหมอหรือคนที่มีความรู้ด้านแพทย์เนี่ยออกมาพูดให้เข้าผิดโดยที่แบบว่าทำให้เข้าใจผิดเลยเนี่ยเป็นเพราะเขาอะเข้าใจผิดเอง เพราะว่ายังไงเรียนจบมานานแล้วแล้วความรู้ไม่อัปเดตหรือ <chuckles> อันนี้อันแรกยังพอให้อภัยได้นะครับทุกคนผิดพลาดกันได้เพราะถ้าอันที่สองนี่คือเขาควรจะเป็นคนที่รู้แต่ก็ตั้งใจจะเอาเรื่องที่มันซับซ้อน
ครับ
มาทำให้คนเข้าใจ แบบที่เขาต้องการให้เข้าใจเนี่ย อันนี้คือโอ้โฮมีความโหดร้ายอยู่พอสมควรนะครับถ้าเกิดว่ารู้ทั้งรู้ว่าพูดในสิ่งที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงแต่ตั้งใจจะพูดออกไป
น่ากลัวมากครับ
เพียงเพื่อวัตถุประสงค์เพื่อให้คนเนี่ยได้หลงเชื่อโอ้โฮอันนี้คือรุนแรงมากนะครับดังนั้นในกลุ่มที่1เรื่องฉีดแล้วตายร่างกายไม่เหมือนเดิมอันเนื่องจากโรคหลายโรคเนี่ย ก็เป็นการพูดความจริงไม่หมด หรือพูดความเท็จไม่ครบหรือเอาความจริงมาแค่บางส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
ก็เลย เป็นสิ่งที่ทำให้เราตกใจกันเมื่อช่วงต้นปีอันนี้จำได้เลยครับ